สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับขออนุญาตเข้ารายการใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะตอนนี้ พอดีจะเข้าประชุมที่คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและ สภาผู้แทนสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเมื่อกี้เข้ารายการมายังท่านผู้ชมทุกท่านต้องขออภัยนะครับเสียงคอมเมนต์เยอะว่าอาจารย์เสียงมันหาย <laughs> ปรากฏว่าเอามือไปปิดไมค์นะฮะก็แม่มาฟังดูแล้วมันน่าจะพูดอีกสักครั้งนะครับประเด็นวันนี้ นะที่ ผมเขียนประเด็นไว้บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับไปอธิษฐานในการที่จะลอยกระทงในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปพร้อมท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตด้วยนะฮะเรามายังเอาละนะครับเราแชร์พร้อมๆกันนะครับ เอาละวันนี้ เนื่องจากว่าอยู่ที่สภาครับท่านผู้ชมฮะนะ แม้จะสั่นบ้างอะไรบ้างสั่นมาถึงมือสั่นนะเนื่องจากว่ามือถือข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็บันทึก เพราะฉะนั้นการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะใช้มาตรการใดๆก็แล้วแต่ในการที่จะปิดสื่อนะท่านผู้ชมฮะ นะจะปิดสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นไว้ทีวีหรือทีวีอะไรก็แล้วแต่นะผมบอกไว้ล่วงหน้าเลยว่า ท่านไม่มีทางหรอกครับวันนี้การสื่อสารต่างๆที่เราจะเข้าถึงพี่น้องประชาชนมันง่ายมันสะดวกครับ ผมเองกำลังจะเข้าประชุมคณะกรรมาธิการนึกได้หรือไม่ได้สิตอนเช้าเราจะต้องมาวิเคราะห์ประเด็นกันนะครับโดยเฉพาะประเด็นเด่นๆในเรื่องการชุมนุมเราขาดไม่ได้ที่จะต้องมาวิเคราะห์ก็หยิบมือถือขึ้นมาเครื่องหนึ่งเท่านั้นเองฮะ หยิบมือถือขึ้นมาเครื่องหนึ่งแล้วก็นี่แหละฮะเอาง่ายๆไลฟ์สดกันตรงสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นนะวิธีการในการปิดสื่อของรัฐบาลผมบอกได้เลยว่าอย่าไปทำครับไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรยิ่งจะสร้างความเกลียดชังให้กับท่านนะครับและจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศมากยิ่งขึ้น เพราะสื่อวันนี้นะครับเขาสะท้อนได้หลายเรื่องครับ นะอย่าไปมองว่าสื่อแหมจ้องที่จะทำร้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมบอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับท่านทำหน้าที่ได้ดีสื่อที่ไหนจะไปทำร้ายท่านครับ สื่อมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือพูดความจริงเอาความจริงมาแถลงต่อพี่น้องประชาชนอันนี้คือหน้าที่ของสื่อนะครับอันไอ้ที่พูดประเด็นนี้เนื่องจากว่า อย่าไปปิดสื่ออะไรเลยครับขอร้องฮะ อย่าไปใช้อำนาจครับ ปรากฏว่าผบชน.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์มีคำสั่งให้ปิดสื่อ4สถานี4เพจ เมื่อวานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแถลงบอกว่า เอานะครับให้พิจารณาทบทวนด้วยนะครับในการไปคุกคามสื่อสรุปแล้วคุณจะเอาไงครับ สองคนคุณไม่คุยกันเหรอครับระหว่างผู้อำนวยการศูนย์กับ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี หรือจะมาพูด ปากว่าตาขยิบที่เขาว่ากันนะฮะจริงหรือเปล่าไม่ทราบนะที่บอกว่าปากว่าตาขยิบคือหมายความว่าสั่งไปอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวว่าไปแถลงข่าวอีกแบบหนึ่งนะนายจัดการไปก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ความไม่จริงใจในการบริหารนะครับคือตัวปัญหา นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าไปอธิษฐานเลยครับ นะอธิษฐานกระทงขอเทวดาวันนี้เทวดาช่วยท่านไม่ได้ครับ ไม่มีเทวดาองค์ไหนนะครับช่วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ และไม่มีเทวดาองค์ไหนหรอกครับที่จะอธิษฐานให้ประเทศไทยเดินหน้าได้อย่างที่ท่านอธิษฐาน ผมดูข่าวแล้วก็ขำท่านผู้ชม ขำจริงๆขำว่านายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยพึ่งอะไรครับพึ่งเทวดาพึ่งไสยศาสตร์หรือจะเอาความจริงกันแน่ การแก้ไขปัญหาบ้านเมืองต้องอาศัยความจริงครับไม่ต้องอาศัยเทวดาฮะ วันนี้อยากให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าไม่ยากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านผู้ชมตอบมาหน่อยครับทำยังไงดีฮะไม่ต้องให้ผมพูดก็ได้ อยากให้ประเทศไทยเดินหน้าอยากให้ประชาชนมีความสุข นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรทำอย่างไรท่านผู้ชมตอบผมหน่อยสิฮะ คอมเมนต์มาหน่อยสินะฮะแกจะได้รับรู้ครับ จะได้ไม่ต้องเอากระทงมายกท่วมหัวอนุโมทนาสาธุนะขอให้เทวดาช่วยได้หาประเทศไทยเดินไปข้างหน้า คุณลาออกไปอย่างเดียวครับ แค่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับประเทศไทยเดินหน้าแน่นอนผมยืนยัน 100% ไม่ต้องรอเทวดาครับ นะไม่ต้องรอเทวดาครับเทวดาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องความเชื่อแต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับผมก็เคารพศรัทธาฮะไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับผมเคารพศรัทธาครับ ไอ้คนที่พูดไม่จริงพูดไม่จริงใจก็เคารพศรัทธาครับเดี๋ยวมันก็จะรับกรรมของมันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะประเด็นที่บอกว่า ยกกระทงท่วมหัวขอให้ประเทศไทยเดินหน้าอันนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับ สิ่งที่ปฏิบัติได้ณเวลานี้คือยุบสภา หรือไม่ก็ลาออกก่อนก็ได้ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ตั้งนายกใหม่อย่าให้เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครับตามความต้องการของพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องทำให้เป็นรูปธรรมครับ ไม่ใช่มาเอากระทงยกท่วมหัวแล้วอธิษฐานครับอันนี้ไม่ใช่แซวนะครับท่านก็อธิษฐานของท่านนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่ฮะการแก้ปัญหาวันนี้จะงมงายอย่างนั้นไม่ได้ครับประเทศถึงงมโข่งอยู่ทุกวันนี้ฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลงตัวเองอยู่ฮะ ยังเข้าใจวันก่อนที่ไป ปากช่องไปแจกของน้ำท่วมท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ มีคนชู3 นิ้ว แทนที่แกจะพูดในเชิงที่เขาเรียกว่าคนมีปัญญานะ <laughs> แต่กลับปรากฏว่าเอาเนี่ยลูกหลานมันจะเป็นอะไรข้างหน้าต้องด่าพ่อมันเห็นไหมนี่คือเราจะเห็นวุฒิภาวะของผู้นำอย่างนี้สมควรแล้วครับที่จะ อยู่บริหารประเทศและประเทศไทยจะเดินหน้าเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นนี้นะก็ไม่ใช่แซวนะครับพูดความจริงเลย นะอย่าไป ใช้ความเชื่ออย่างนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่ทำได้คือลาออกครับต้องพูดย้ำบ่อยๆเพราะแกไม่ค่อยได้ยิน หูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ค่อยดีครับอายุมากแล้ว นะประเภทลาออกนี่ไม่อยากได้ยินครับหูมันตึง นะแต่ถ้าประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ยนะครับโอ้ยหูแกจะดีมากนะครับเพิ่งล้างหูใหม่ๆเลย <laughs> ล้างหูใหม่ๆนะฮะอนุทินก็บอกว่าแม่นะครับผมไม่อยากเป็นนายกขอเป็นรองนายกปะโตอนุทิน นะครับอยู่กระทรวงสาธารณสุขที่จะไปจีนนะครั้งแรกจะขึ้นเครื่องไปกับเขาเอาไปมาผมไม่ขอขึ้นแล้วล่ะ คนประเภทบุคคลเหล่านี้อย่ามาเป็นนายกครับ นะฮะ นายกสภาและเลือกตั้งใหม่และหาวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ถูกต้องนะครับ อันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอาศัยสภาต่อลมหายใจนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม รัฐบาล นะครับมีการประชุมกันแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าเอาละ26 27นะหรือ27 28ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะมีการเปิดสมัยประชุมรัฐสภา นะก็คือทั้งสสและสวเรียกประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง คำถามผมก็คือว่าการเปิดประชุมรัฐสภาสามารถแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้จริงหรือไม่ครับความจริงก็ไม่ต้องเปิดแล้วครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกก็เดินหน้าได้ทั้งหมดแล้วครับ แต่เอาเหอะนะครับแต่ว่าก็เป็นแนวทางแก้ไขในรูปแบบของรัฐสภาแต่ว่าเราจะไปสร้างความหวัง กับการประชุมรัฐสภาเนี่ยผมก็ไม่หวังนะครับ ทำไมผมถึงไม่หวังไม่ใช่ผมไม่เชื่อมั่นในระบบรัฐสภานะครับ แต่ผมเห็นว่าหนึ่ง การประชุมรัฐสภาคือสว250คน บวกรัฐบาลอีก200เท่าไหร่270กว่าคน2พรรคนี่นะครับ พรรคสวกับพรรครัฐบาลรวมกันเนี่ยมันก็มากโขแล้วครับ500กว่าเขาเรียกสภา500ใช่ไหมฮะแล้วฝ่ายค้านมี100กว่าคน แล้วจะเอาอะไรมาแก้ไขแล้วคอยดูครับสวก็จะอภิปราย นะสนับสนุนยกหางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่ายกเลยครับหางมันหนัก หางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้หนักมากครับเอาแมคโครยกยังไม่ไหวเลยนะฮะชุมนุมทั้งประเทศ เมื่อวานขนาดแฟลชม็อบเขาสับขาหลอกเล่นๆเฉยๆนะบอกว่าประชุมกันที่สถานีไฟฟ้าทุกสถานี และสุดท้ายเขาก็มาประกาศตอนหลังว่าเอาแกงนะฮะแกง ใช่ไหมก็คือ ยังพูดไม่จริงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ หรืออะไรเนี่ยภาษาม็อบแบบผมก็ไม่เคยเป็นนะ <laughs> เขาพูดออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่า ขนาดนั้นนะที่ประชุม BTS ทุกที่นะครับคนเต็มทั้งหมด เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับหางหนักแมคโครก็ยกไม่ขึ้นสวประชุมสภานะครับจะไปหวังให้สวมาเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีทางครับเขาก็จะบอกว่าการประกาศพรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงหรือที่ว่ามีความรุนแรงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นโอ้ยสุดยอด สามารถแก้ปัญหาได้อันนี้ความจริงไม่ใช่นะครับ เขาก็จะยกกันอย่างนั้นแหละครับเขาก็จะยกบอกว่าเนี่ยที่มีการสลายการชุมนุมโดยเอาน้ำผสมเคมี นะฉีดใส่นิสิตนักศึกษากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนี่คือการแก้ปัญหาที่สุดยอดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็จะพูดอย่างนี้ครับอันนี้คือสวที่จะอภิปรายวันที่26 27นี้คอยดูท่านผู้ชมฮะผมเดาไม่ผิดหรอกครับเขาจะยกหางเนี่ยนะฮะ นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะหางวันนี้มันหนักเพราะการชุมนุมมันมีทั้งประเทศเอาแมคโครยกก็ไม่มีทางครับเอาเครนยกก็ไม่ไหวครับ นะเราจะดูว่า พฤติกรรมของสวที่จะยกหางพลเอกประยุทธ์ต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงต้องคอยดูฮะ26 27แต่ที่แน่ๆนะครับสวรัฐบาลจะยกหางกันยังไงกันแล้วแต่ก็เราก็จะเห็นว่าความจริงมันปรากฏครับ สมมุติว่าสวหรือฝ่ายรัฐบาลสสประซีกประเภทเฉลี่ยทั้งหลายแหล่นะจะไปยกหางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าดีเลิศประเสริฐศรีนะครับการประกาศการใช้พรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงถือว่ามีความเหมาะสมสมมติเขาพูดอย่างนี้นะครับ ประชาชนก็จะเห็นเองครับเพราะว่าความเหมาะสมหรือไม่ ในการประกาศพรกฉุกเฉินในที่ว่าสถานการณ์ร้ายแรงเนี่ยในความเป็นจริงประชาชนก็เห็นกันอยู่จะๆนะครับว่าไม่มีความร้ายแรงไม่มีความรุนแรงอะไรเลย กลุ่มผู้ชุมนุมหนักนั่งขัดสมาธิยืนก็ปกติไม่มีอะไรที่มันก่อให้เกิดความร้ายแรงประชาชนก็จะวิเคราะห์เห็น นะครับเขาจะบอกว่าแม่นะครับการฉีดน้ำน่ะเหมาะสมแล้วประชาชนก็จะเห็นครับ คนน้ำตาไหลกันทั้งประเทศคนประนามกันทั่วโลก ว่าพฤติกรรมการ สลายการชุมนุมเมื่อคืนวันที่16ของรัฐบาลนั้นรุนแรงเขาประนามกันทั่วถ้าคุณจะยกหางกันขึ้นมาก็แล้วแต่ครับเราก็จะเห็นภาพแต่ที่แน่ๆท่านผู้ชมครับสสซีกฝ่ายค้านจะต้องหยิบยกประเด็นต่างๆออกมาพูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องการสลายการเรื่องการประกาศพรกฉุกเฉิน ที่ว่ามีความ ร้ายแรง ฝ่ายค้านต้องกล้าอภิปรายออกมาให้ได้ครับว่ามันร้ายแรงตรงไหน คุณเห็นอะไรร้ายแรงคุณประเมินจากอะไร นะครับคุณจะประเมินจากอะไรคุณจะประเมินจากโควิดอย่างนั้นแหละครับเห็นบอกว่าที่ประกาศเนื่องจากเกรงจากโควิดวันนี้โควิดในประเทศไทยมันมีที่ไหนล่ะครับมันมาจากต่างประเทศ แล้วก็สามารถควบคุมได้แต่พรกฉุกเฉินก็ยังคุมอยู่ฝ่ายค้านต้องหยิบยกขึ้นมาครับ ฝ่ายค้านต้องกล้าที่จะ ต่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในแง่ของการฉีดน้ำผสมสารเคมีใส่ผู้ชุมนุมครับ ลูกหลานของคุณคุณทำได้อย่างไรฝ่ายค้านต้องกล้าที่จะพูดในสิ่งเหล่านี้นะครับอันนี้พูดไปทิ้งแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือสิ่งเหล่านี้ครับและฝ่ายค้านจะต้องหยิบยกเรื่องของการคุกคามสื่อครับ นะการคุกคามสื่อวันนี้ไม่เกิดประโยชน์ผมอยากจะเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไม่มีประโยชน์จริงๆนะครับอย่าไปทำเลย ปล่อยให้เขาเสนอข่าวไปครับและประชาชนจะบริโภคประชาชนจะตัดสินใจเองครับว่าสื่อใด นะเสนอข่าวนั้นเนี่ยมีข้อเท็จข้อจริงอย่างไรให้ประชาชนเขาตัดสินใจครับอย่าไปใช้อำนาจเผด็จการปิดสื่อครับ คุณไปบอกว่าแม้นะครับเสนอข้อเท็จจริงที่ผิดเพี้ยนทำให้มอมเมาประชาชนคุณคิดว่าประชาชนเขาโง่เหรอครับ สื่อใดที่แถลงนะฮะออกมาแล้วมันผิดแผกจากความเป็นจริงประชาชนก็รับไม่ได้ครับ อย่างสื่อเนชั่วอย่างเงี้ยบางสื่อนะ เขาก็เห็นนะ ว่าเวลาสื่อ ออกมาแต่ละคนมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาพูดเรื่องอะไรนะคุณพูดความจริงหรือพูดความเท็จการที่รัฐบาลบริหารราชการผิดพลาด การที่รัฐบาล ใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมแล้วสื่อบางสื่อออกมาบอกว่าอันนี้นะครับเป็นการใช้การชุมนุมหรือเป็นการสลายการชุมนุมที่สมควรแล้วอันนั้นก็เป็นเท็จนะครับ แล้วคุณทำไมไม่ปิดล่ะครับ อันนั้นเป็นเท็จ มีที่ไหนล่ะครับคนนั่งเฉยๆเอาน้ำไปฉีดผสมสารเคมีคุณบอกว่าอันนี้ดีแล้ว นะครับ อันนี้คือความเท็จนะครับทำไมไม่ปิดสื่อเขาอย่างนั้นล่ะครับ สื่อเขาเสนอความจริงครับมันจะเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้ฝ่ายค้านต้องหยิบยกออกมาพูดทั้งหมดนะครับ และสุดท้ายฝ่ายค้านต้องบอกอย่างที่ผมว่าฮะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าไปมัวสาธุกับกระทงเลยครับ อย่าไปยกกระทงท่วมหัวนะบอกว่าขอให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่าไปทำครับ ทำได้อย่างเดียววันนี้คือคุณรีบออกไปคุณรีบลาออกไปแล้วประเทศไทยจะเดินหน้าครับ ต้องพูดกันตรงๆเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเวลาพูดเรื่องลาออกไปก็ดีหรือพูดนิสัยใจคอพฤติกรรมหรือภาวะทางอารมณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ดีเนี่ยนะครับ แกจะหูตึงฮะ หูแกไม่ค่อยดีครับต้องเข้าใจครับคนแกก็60กว่าแล้วนะครับ หูแกจะตึงฮะ แต่ถ้าใครมาบอกว่าโอ้ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเห็นไหมการประกาศพรกฉุกเฉินนั้นมีความเหมาะสมเหลือเกิน นะฮะ แม่นะครับการสลายการชุมนุมที่เอาน้ำผสมสารเคมีฉีดใส่เด็กนะสะใจดีพลเอกประยุทธ์นะแกจะหูบานนะ คือพวกแกจะล้างหูใหม่ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเราสังเกตนะครับ สังเกตไหมล่ะฮะบชน.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประกาศ เรื่องการปิดสื่อ4สื่อ นะพออีกสักพักหนึ่งนะครับพอเขาประกาศเสร็จพอศาลมีคำสั่งพลเอกประยุทธ์ออกมาแถลงครับ บอกว่าการที่คุณจะไปคุกคามสื่อต้องพิจารณาด้วยนะ ก็เขาปิดกันไปแล้วจนศาลมีคำสั่งปิดเพิ่งออกมาแถลงนะครับ ก็เรียกปากว่าตาขยิบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ นะฮะปากว่ายางนี่ขยางเฮ้ยเองจัดการเดี๋ยวข้าไปอีกแบบหนึ่งนะ ผู้บริหารบ้านเมืองมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณไม่คุยกันเหรอ เพราะว่าผอ.เนี่ยก็ประยุทธ์ตั้งนะฮะผอ.ศูนย์เนี่ย นะที่เกี่ยวกับการ รักษาการพรกฉุกเฉินที่ว่ามีความร้ายแรงเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนตั้งแล้วไม่คุยกันบ้างเหรอครับว่าการจะคุกคามสื่อควรที่จะใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรไม่มีการปรึกษาหารือกันหรอครับหรือเป็นอำนาจอิสระของผู้อำนวยการศูนย์อะไรอย่างนั้นแหละครับมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมยศครับ นะครับวันนี้จึงขออนุญาตนะจริงๆมีหลายประเด็น นะที่อยากจะพูดเหลือเกิน นะฮะเอาไว้เป็นว่าตอนเย็นเราพบกันดีกว่านะเดี๋ยวจะต้องรีบเข้าประชุมคณะกรรมาธิการการกฎหมายแล้วนะครับก็ขอใช้เวลาแค่นี้นะครับในการพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เห็นบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องของ แฟลชม็อบ นะฮะเมื่อวาน BTS นะครับขนาดสับขาหลอกคนยังไปกันทั่วนะครับ วันนี้บอกจะมีเซอร์ไพรส์ประกาศตอนเที่ยงวันก็คอยติดตามดูเหมือนกันครับผมเองก็คอยติดตามตลอดและมีอะไรที่ดีๆก็จะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมนะครับไอ้ที่ผมพูดนั้นไม่ได้กระแนะกระแหนนะครับแต่พูดตรงๆไอ้ที่ผมพูดจะไปว่าแหมคุณจำนงนะกระแนะกระแหนไม่ใช่เลยนะครับที่ผมพูดนี่ตรงฮะ ตรงเพราะเห็นตรงอย่าง กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอธิษฐานเนี่ยกระทงก็เช่นเดียวกันไม่ใช่กระแนะกระแหนนะครับ ผมบอกผู้นำประเทศเนี่ยนะจะไปคาดหวังกับเทวดาช่วยมันไม่ใช่ครับต้องหันมามองตัวเอง วันนี้เราทำอะไรไปประชาชนเขาต้องการอย่างไร ประชาชนทั้งประเทศไล่เราเราจะมัวอธิษฐานขอเทวดาช่วยประเทศเดินหน้ามันจะเดินหน้าได้ยังไงล่ะฮะการเดินหน้าวันนี้เขา หลายคนนะคุณจตุรนต์ฉายแสงก็แนะแนว 5-6 แนวทางนะครับ หนึ่งในแนวทางนั้นก็คือคุณลาออกคุณยุบสภาคุณแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณอย่าคุกคามประชาชนคุณอย่าคุกคามสื่อ แล้วก็ใช้สภาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา อันนี้คือเขาเสนอกันไปเยอะแยะมากมายนะครับครูบาอาจารย์พันกว่าคนนะครับ เสนอรายชื่อยื่นต่อนายกรัฐมนตรีแพทย์ก็พันกว่าคนนะครับที่แสดงให้ความเห็นบอกว่าการที่คุณเอาน้ำผสมสารเคมีไปฉีดใส่เด็กมันอันตราย แต่คุณก็ยังอธิบายนะครับบอกว่ามันไม่อันตรายก็แพทย์นะครับ แพทย์ที่เขาเรียนมาโดยตรงเขาบอกว่าอันตรายศิริราชวันนี้เห็นไหมทำหนังสือยื่นนะครับประกาศมาเลยนะครับ ไม่หมอเหรียญไม่เหมือนหมอเหรียญสลึง หมอเหรียญสลึงเนี่ยไม่รักษาคนที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ นะแต่ศิริราชบอกว่าไม่เป็นไรครับคุณจะอยู่ฝ่ายไหนนะ หน้าที่ของแพทย์ต้องมีจรรยาบรรณครับในการที่จะรับรักษาทุกฝ่ายทุกภาคส่วนอันนี้ศิริราชพยาบาลเขาก็ประกาศแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปใช้ความรุนแรง เห็นไหมทุกภาคส่วนในประเทศวันนี้ ประกาศว่าอย่าใช้ความรุนแรงผมก็จะดูครับ26 27นี้บรรดาสวนะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลากมาทั้งหลายแหล่นั้นนี่นะ แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลจะยกหางพลเอกประยุทธ์ขนาดไหน จะยกไหวไหมต่อให้คุณยกได้นะครับประชาชนก็เหยียบครับ เหยียบหางไว้ฮะ ยกได้ยังไงประชาชนก็เหยียบหางลงครับ เพราะวันนี้ชุมนุมไปทั้งประเทศแล้วนะครับทั่วกันทั้งหมดแล้ว นะครับเอาละครับวันนี้แม่พูดไปก็เพลินมันนะเดี๋ยวเวลาจะล่วงเลยกันมากเกินจนเกินไปก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับตรงไปตรงมานะจะได้มีพลังในการที่จะนำสู่ สาธารณชนนะครับก็หวังว่ากดแชร์กันเยอะๆนะครับนะแชร์ไปแชร์มาไม่ใช่มาปิดตรงไปตรงมาอีกนะ เห็นบอกมีอีก58สื่อนะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะกดกันไว้ก่อนไปกดที่เพจผมด้วยก็ได้นะจำนงไชยมงคล นะเผื่อว่าตรงไปตรงมามีคนคุกคามนะฮะเมื่อวานก็ถูกคุกคามจริงแล้วกว่าจะออกได้ปรากฏบันทึกเสร็จท่านผู้ชมใช่ไหมฮะรออีกตั้งนานเนี่ย กว่าจะมาออนได้เมื่อรายการเย็นเมื่อวานเนี่ยนะเริ่มกระแจะกระแสะเข้ามาแล้วนะครับอ้าวไปกดที่เพจจำนงไชยมงคลด้วยก็ได้นะครับเป็นสแปร์ไว้ก่อนนะผู้ชม นะเป็นสแปร์ไว้ก่อนเอาละครับขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับวันนี้ใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ